ให้ อุ๊ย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  <laughs> จักรจี้จักรจี ไอ้ไอ้ ให้อาหารปลากันครับ ตอนนี้ก็ บ้านใหม่มาแล้ว แต่ตอนนี้ต้องพักบอกก่อน วันนี้ต้องอยู่นี่กันก่อนนะเด็กๆ อันนี้เป็น ปลาที่เราชอบเอาลง ในช่องบ่อยๆนะคะ ก็เลี้ยงรวมกับปลาหางนกยูงไปเลย ถามว่ามีไล่กันบ้างไหมก็มีนะ อืม ต้องปล่อยให้หิวอ่ะ ถ้าไม่หิวนี่คือไม่มา จะหลบ เขาจะหลบกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หางนกยูงมาแล้ว จะนั่งอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานหรอกเพราะว่า ยุงค่อนข้างจะเยอะ จะให้เม็ดเล็กด้วย เพราะว่า มีลูกปลาอยู่ นู่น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  ปลาหาง นู่นเป็นอ่างที่เตรียมไว้ ที่จะเป็นอ่างที่เตรียมไว้ นี่ไฟ อ่ะ มันหมดเร็วว่ะ พัก พักไว้ก่อน ไม่น่าจะมีซึมแล้ว เพราะว่า อืม ยังไม่ได้ล้างตัวกองเลยอ่ะ <coughs> ท่านใดที่แบบว่าผ่านเข้ามาเห็นไลฟ์วิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วย ตอนนี้บ้านน้องมาแล้ว ใหญ่มาก คือใหญ่มาก ตั้งใจจะ เลี้ยงสักหกตัว แต่ว่า อาจจะได้แล้วแหละ ได้เป็นแปดแล้วแหละ ตอนซื้อมาคิดว่าเขาจะไม่อยู่ เขาจะตรุย แรกคิดว่าเขาจะแบบ เออ จะไม่ไอ้นี่เนาะ แต่สี่ตัวนี้คืออยู่ทนมากเลยต้องซื้อบ้านใหม่มา นู่น เพิ่งมาเมื่อวาน สวัสดีทุกคนค่ะ ให้ <coughs> <coughs> ให้อาหารปลากัน <coughs> จะอยู่ข้างนอกไม่ได้นานเพราะว่ายุงเยอะมาก ที่บ้านยุงเยอะมาก ต้นไม้เยอะ <coughs> มีใครอยากแนะนำอะไรไหมคะ พูดคุยกันได้นะคะ สงสารน้อง น้องอยู่ในสระที่มันเล็ก เพราะแต่เดิมคือเราไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงปลา เราแค่จะเป็นม่านน้ำตกเฉยๆนี่ วันนั้นไปสวนจตุจักรมาก็เลยได้ปลาคราฟมาสี่ตัว รู้สึกเหมือนจะตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ เนี่ยตัวใหญ่ขึ้น นั่นนั่นนั่นแอบไล่กันด้วย มันไล่ปลาหางนกยูงไง เพราะเขามีลูกปลาอยู่ เราไม่ได้แยกแยกอย่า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 ไล่กัน <laughs> อย่าไล่กันได้ไหม <coughs> หนีทันก็คงหนี หนีไม่ทันก็เรียบร้อย เอ้า นี่ไปไล่ทำไม คือทั้งวันเพิ่งได้ให้อาหารนะ <coughs> ปกติคือออกต่างจังหวัดนี่คือสองวันสามวันสี่วันก็ไม่ได้ให้อาหารนะเขาก็อยู่ได้ เขาก็อยู่ของเขาได้นะ <chuckles> อืม เขาก็อยู่ของเขาได้นะ <coughs> ตรงเนี้ยจะไม่ได้เปิดทั้งวัน จะเปิดแค่เฉพาะตอนอยู่บ้านหรือว่า ตอนช่วงให้อาหารอะไรอย่างเงี้ย ช่วงไม่อยู่บ้านคือจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ให้นะ มันก็จะไม่เป็นอะไร ปลาก็จะอยู่ดีปกติดี <coughs> ก็คือไม่มีออกซิเจนก็อยู่ได้แหละ อืม เฮ้ย หางนกยูงเยอะเลย นี่หางนกยูงเยอะเลย ไปแล้วว่ายุงเยอะอ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หมอไหวแล้ว ยุงเยอะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมจะย้ายน้องไปนู่น แต่ว่ารอพักบ่อก่อน เพราะเป็นบ่อปูนนะคะ ต้องพักไปก่อนนะคะ อืม ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย